วิธีสังเกตกล้วยหักมุกนะคะว่าแก่จัดหรือว่า ยังไม่แก่ยังไงนะคะ วิธีการสังเกตง่ายๆก็คือว่าเปลือกเขานะคะก็จะมีเป็นปื้นหรือว่าคราบดำๆคล้ำๆแบบนี้นะคะแล้วก็สังเกตง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็ได้กล้วยหักมุกนะคะ เครือใหญ่ในสวนหน้าบ้านของเรามานะคะ1เครือ ยกแทบไม่ไหวเลยนะคะ ตัดต้นลงมานะคะ ก็ค่อยๆโน้มเขาลงมานะคะ ค่อยๆตัดลงมาเพื่อว่าเขาจะไม่ช้ำนะคะ ต้องค่อยๆตัดต้นเขาลงมาด้วย พอเขาเอนลงมาหรือว่าโน้มลงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ มาเช็คดูนะคะ ก็ไม่เสียหายอะไรนะคะ เราก็ตัดเครือของเขาเลยออกมา พอตัดเครือเรียบร้อยแล้ว เราก็มาชำแหละเครือหรือว่าหวีเขาออกมานะคะ นับได้ก็จะมีประมาณสัก 16-17 ลูกนะคะ ก็หวีใหญ่เหมือนกัน แล้วก็ลูกใหญ่ พอประมาณไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป เราก็นำมาปอกค่ะ ปอกโดยแช่น้ำมะกรูดแล้วก็น้ำมะนาวผสมกันกับน้ำนะคะ คนให้เข้ากัน แล้วก็เวลาปอกแล้วเราก็ นำกล้วยที่เราปอกเรียบร้อยแล้วเนี่ยไปแช่ในถังนะคะ ถังน้ำมะกรูดน้ำมะนาว เพื่อว่าเขาจะได้ไม่ดำหรือว่าคล้ำนะคะ หลังจากที่เราปอก เป็นสีเหลืองแบบนี้แล้วนะคะ ลูกเขาแก่จัดก็จะเป็นสีเหลืองๆออกส้มๆนะคะ ก็สีสวยนะคะ ปอกเรียบร้อยแล้วเราก็นำมาใส่ถุงแบบนี้เลยค่ะ รัดหนังยางให้แน่นนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำกล้วยที่เราปอกเรียบร้อยแล้วไปแช่เย็น1คืน เพื่อว่าวันรุ่งขึ้นเราจะได้นำไปทอดนะคะ เป็นกล้วยทอดกรอบนะคะ พอเช้าวันรุ่งขึ้นนะคะ หลังจากแช่ตู้เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นกล้วยที่เรานำออกมาจากตู้เย็นแล้วนะคะ สีเขาก็ยัง สวยนะคะ สีไม่คล้ำนะคะ